มาสูงค่ะ มาทบเขาใจเสียงเมืองค่ะเนาะ เตมาลาดในลองตัวคิงมันต่างห้องความมาก็ ใจตัวคิงก็เปิงค่ะเนาะ นอนรับดึก อ่าถึงเมืองแรงก็มีค่ะ อ่านำเมาจอมค่ะเนาะ เป็นลูกภูมิแพ้จอมค่ะเงี้ยพัดลมจังนี้ก็ตีจามค่ะ อยู่ห้องเอก็จามพอเปลี่ยนเฮียงมาโตคิงในเป็นผื่นเป็นตุ่มจอมผิวหนังค่ะนะ แล้วก็วายเส แต่ก็มาแนะนำ Scandia Oil ค่ะเนาะ มาให้กินตัว ใน สามถึงสี่ วันค่ะก็หันผลว่าดีขึ้น นอนหลับก็หลับดีถอยใจก็หลม อาอาการภูมิแพ้ เจอพัดลมจังได๋ก็ รู้สึกว่ามันจาม แล้วก็อยู่ห้องเอก็ เลยสบายค่ะตอนนี้ค่ะนะ ก็ฝากไว้จอมค่ะ Scandia Oil ตัวนี้ค่ะสุดยอดเลยค่ะเนาะอันนี้ชม น้ำใจใต้ก็ได้เลยค่ะ ที่มาแนะนำปั่นกินนะคะเนาะ อ่าแคปซูลก็สีน้ำผึ้งค่ะสีหางหลีไว้ค่ะนะเอาจำตัวค่ะพี่น้องเขา